ถึงเวลาไปชวนเพื่อนๆเรากลับมาไล่สัตว์ ขอชน story นี้เป็นศึกสุดท้ายสุดท้ายอ่ะ ไป แล้วเราจะไม่ใช้ชื่อวันเปอร์เซ็นต์ละ แต่มันเฮดมันก็คือเป็นไดมอนเฮดอะ พอมันเป็นชื่ออื่นแล้วรู้สึกไม่ขลังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไปเป้าหมายแรกสตาร์ทาวเลย
สู้ๆจากอลิสนะพี่บอลขอให้ผ่านไปให้ได้กับเรื่องแย่ๆและขอให้กลับมาเข้าใจกันเร็วๆนะคะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยบาทครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก มาขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอแค่กดแชร์ให้ผมก็พอเพราะว่า คือผมพูดตรงๆนะครับใน FiveM เนี่ยผมผมผมอยู่มาตั้งแต่ยุคที่แบบ FiveM มีคนดังไม่กี่คน มีแก๊งไม่กี่แก๊งอ่ะ ผมอยู่มาตั้งแต่มีคนดังไม่กี่คนมีแก๊งไม่กี่แก๊งอะครับ นะ ผมแบบ ผมอยู่มาจนผมแบบไม่รู้จะยังไงแล้วผมผ่านมาทุกอุปสรรคแล้วอะนะครับ แล้วจนผมมาเป็นเจ้าของเมือง ที่ซัมเมอร์เนี่ยมาเป็นมาเป็นแบบ คนอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันผ่านมาเยอะจริงๆก่อนพวกผมจะผ่านมาถึงจุดนี้เราก็โดนผ่านการโดนเอาเปรียบผ่านด้านกด ผ่านการกดขี่อะไรมาเยอะ ถ้าย้อนไปดูเราแต่ก่อนก็น่าจะน่าจะรู้อะว่าพวกผมแม่งแบบ ขนาดไหนอะถ้าย้อนถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆคลิปวันก่อนหรือไปดูคลิปใน story ผมก็ได้ตอนตอนที่ผมเริ่มอะมันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆเว้ย มันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆมันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆเนี่ย ดูดิเนี่ยผมยังจำวันนี้ได้เลยเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเนี่ย
ไฟทุกไฟจะชนะครับ หรือถ้ามีกิจกรรมหรืออะไรเนี่ย คือผมจะเป็นผู้นำให้แบบว่า
เห็นปะ แม่งผมไปดูคลิปนี้แล้วผมผมโคตรคิดถึงไอ้ตั้มแหละดูดิ
แค่คือดี ครับ
ชื่อบังบอลครับบังบอลไดมอนด์เฮดครับเป็นเอาง่ายเป็นคนที่ตึงที่สุดแล้วก็ฉลาดหลักแหลมที่สุดในเมืองนี้ครับ
ตอนพวกผมเริ่ม
ตรงไหนที่เรียกว่าตึงครับ
แล้วก็
มึงเนี่ยแล้วมันเฮดหายไปไหนหมดแล้วว่ะ
ตอนนี้ผมใกล้จะ
เออคุณติครับ
ไดมอนด์เฮดมันทำง
สู้ๆนะคะพี่บอลเป็นกำลังใจให้นะคะจากอลิส
ขอบคุณครับเสียงโดดเด่นโคตรดัง
านฟาร์มอยู่ครับเดี๋ยวพอพอมีอนาคตเดี๋ยวก็เป็นใหญ่
เอ้ย
เนี่ย
แล้วครับไม่ต้อง
ตอนพวกกูเริ่มกูมีกันอยู่แค่เนี้ย
ห่วงเลยครับทุกแก๊งก็จะได้รู้จักแก๊งผมเองอะ
คุณ
มันถึงเวลาละมันถึงเวลาละมันไม่ใช่เวลามานั่งเศร้าละมา กูรู้เองไอ้เหี้ยอัลบั้มเนี้ย ตอนนี้ทุกคนแม่งกระจายแยกย้ายกันไปเติบโต
ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงเชียร์เสมอจากอลิสค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ทุกคนทุกคนในเซตนั้นอะที่ผมเปิดให้ดูที่แม่งสร้างมาด้วยกันอะ แม่งตอนนี้ทุกคนแม่งบางคนก็ไปเป็นเจ้าของธุรกิจบางคนไปเรียนบางคนไปทำงานแล้วบางคนได้ดิบได้ดีไปแล้วนะไปหูได้เงินเดือนเราเป็นล้านแล้วก็มี บางคนก็แยกไปอยู่แก๊งที่ตัวเองฝันอยากจะไปอยู่ไปอยู่แก๊งใหญ่ๆบ้างไปอยู่แก๊งนั้นแก๊งนี้บ้างบางคนก็ไปเดินสายแข่ง ทุกคนแม่งแยกย้ายกันไปอ่ะแล้วดับเบิลเฮดก็แบ่งออกมาเป็นสอง gen อะไรอย่างเงี้ยมันมันแยกกันไปหมดแล้วมันต้นฉบับมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วอะนะเพราะฉะนั้นในศึกเนี้ยผมขออีกสักครั้งเถอะ มันอาจจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายก็ได้ที่ผมจะเล่นยังเป็นผู้เล่นอยู่ผมอาจจะไปพัฒนาเมืองเต็มร้อยก็ได้อะไรอย่างงี้ ผมอาจจะขายวิญญาณแบบ เต็มร้อยแล้วก็ได้อะไรอย่างงี้ผมอาจจะเลิก stream ก็ได้ใครจะไปรู้ว่าเอออาจจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายของผมก็ได้เพราะฉะนั้น ผมก็ขอแค่อีกแค่ครั้งเดียวอะที่มีผมมีตั้ม มีไอ้บอสมีแบบน้องๆผมอะ มามาเล่นด้วยกันอะ สู้กับ แอล เค อะเพราะว่าตั้มกับผมกับบอสเนี่ยเราก็สู้กับ แอล เค มาตั้งแต่แบบ ยุค เอส ดี อะแล้วก็เป็นขี้ตีนมาตลอดแค่นั้นเอง พวกเลสก็เหมือนกันพวกเลสก็เหมือนกันแต่ตอนนี้พวกมันเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้อะ พี่แก๊สก็เป็นคนหนึ่งครับที่คอยหนุนหลังไดมอนด์เฮดเจนสตาร์ จนจนเป็นใหญ่เป็นโต
มามามา
ผมอยากได้ไดมอนด์เฮดที่เป็นไดมอนด์เฮดอะ
เฮ้ยน้องกูมาออฟฟิศแล้วเว้ย
ไม่ใช่แม่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town
มี มีแต่ความคิดลบ
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
ๆมีแต่ความคิดลบๆใส่กันอะไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับหนุ่มผมส้มได้ยินไหมครับ
ครับ
ไปไปส่งไปส่งหน่อยได้ไหมครับไปส่งผมหน่อยได้ไหม
ได้ยินครับได้ยิน ได้ครับได้ที่ไหนครับ
ส่งผมอยู่ตรงที่ไดมอนด์เฮดอยู่ครับแลนแลนเขียว
อลิสเชื่อว่าพี่บังบอลจะผ่านเรื่องนี้ไปได้
อุ้ย
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ ผมครับผม นี่อันนี้แก๊งอะไรเหรอครับเนี่ย
โนมันนี่ครับโนมันนี่
อุ้ย สมรวยยังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
ใช่เหรอ
ช่วงนี้กำลังติดงอมแงมเลยครับติดแบบติดสุดๆอะ
ติดอะไรครับ
รู้รู้อยู่ครับพี่ชาย
อ๋อติดติดล็อตนะช่วงนี้
อ๋ออ๋อใช่ครับใช่ใช่
รู้มือจัดเลยนะ หรือว่าติดอีกอันนึง แต่ส่วนพี่สมรวยผมผมยาก เขามีปัญหาคนในแก๊งเราพี่สมรวย ผมมาหาพี่มาหาน้องผมแล้ว เลยไม่รู้มันจะยังอยู่ไหมนะอ่านี่ใคร ไอ้โหนกใครอ่ะ ใคร
ฮัลโหลว่าไงพี่
ไอ้บอสเหรอ
ใช่ครับ
บอสพี่แกอยู่ไหม
พี่เกตเหรอได้ครับ
ตามให้พี่หน่อยดิ ตามพี่เลยตามพี่เลย
ได้ได้ได้ครับ
ใช่แหลกๆนิดนึงแรมแรมผมเต็มป่าวะ โอ้โหแรมกูเต็มไอสัตว์ เฮ้ยทำไมแรมมันเต็มวะเนี่ย แรมไม่พอหรือ หนักจัด ว่าแล้วทำไมแหลกๆหน่วงๆแล้วแรมผมเต็มเพราะอะไรวะโอ้โห ติ๊กต็อก
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ใช่ไหม มันเรามาอยู่ในยุคที่แรมสามสิบสองจิกแม่งไม่พอเหรอวะเนี่ยปรับปรับไปยังเป็นพันแปดสิบ
เนี่ยพี่เกตอยู่นี่
โอเคพอละ
เอาใหม่ดิ
ยังอะไรมาวะ พี่เกตพี่เกตกำลังมา
ไอพี่หันมา
ผม stream สองช่องทางนะครับตอนนี้ทั้งทางค่ายม่วงและค่ายดำเนาะ ดูได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยจากทุกแก๊งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมานี่เสร็จผมไป ไปลาซิตี้ต่อ
อุ้ย
แหลกๆเนาะ คอมแลดูแหลกๆไหนพี่เกตอะพี่เกตอยู่ไหม
นู่นอ่ะนู่นบอลอยู่นู่นมาทางหน้า
ฮัลโหลบอล
เออ
รอบีบแต่คนหนึ่งบีบแต่คนหนึ่งพี่พี่เกตบีบแต่หน่อยพี่เดิมพันล้านหนึ่ง
อ่าว่าไงน้อง
เราบีบแต่หน่อยเฮีย
พี่พี่ว่างว่างว่างหรือยังอะให้ผม
ว่างว่าง ว่างว่าง
ยืดยาวอะอ่ะ
โอเค
เออเอางี้ผมเล่าต้นต้นทางก่อนแล้วกัน
ตามเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตอนเนี้ย เดือนเดือน
ฮัลโหลพี่ชุนพี่ชุนบีบแต่หน่อยพี่ชุน
ก่อนพี่มานี่พี่มานี่มาตรงนี้
บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อย
เออประมาณประมาณช่วงกลางกลางเดือนที่แล้วอ่ะ พวกผมมาไปติดไปติดใบกับ แอล เค ไว้ ติดใบกับ แอล เค ไว้ใช่พี่ ตีกันแบบ แบบไม่จำกัดใบอ่ะจนกว่าจะยอมแพ้อะ แล้วทีเนี้ยไดมอนด์เฮดก็คือวันเปอร์เซ็นต์อะที่นู่นอะ ก็เลยไปตีกับ เจ็ดเก้าก่อนเพราะว่าเหมือนไปมีปัญหากับพวกพี่หวังนี่แหละเจ็ดเก้าอ่ะ พวกผมก็เลยเลือกที่จะตีเจ็ดเก้าก่อน พอตีกับเจ็ดเก้าทีนี้ เจ็ดเก้าอ่ะเขามีการปั๊มของไงพี่
อืม
แล้ววันนี้ก็เล่นไปก็หมดของไปแบบโอ้โหเยอะมหาศาลน่ะ ก็เลยแบบเรียกรอรอของคืนอยู่แล้วทีนี้อยู่ดีๆ แอล เค ก็มาเปิด เมื่อวาน
ก็เปิดเลย
ใช่ครับพี่ พอมาเปิดทีนี้ ก็คือ Diamond Head ก็ไอ้วันเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ไปขอแบบ ขอของอ่ะจากนายกอ่ะที่เขากำลังเช็คให้อยู่คือนายกมันเช็คอยู่ไงพี่มันมันแบนเขาไปสามสิบคนอ่ะแม่งก็ต้องเช็คว่า เขาแม่งปั๊มกันมากี่คนโอนของไปให้ใครแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมพี่นายก
อืมเพราะเราเสียหายไง
ใช่แล้วแล้วก็ทีนี้ Diamond Head อ่ะเขาก็บอกว่าเขาใช้กระสุนไปสี่พันแม็กซึ่งนายกอ่ะ ถ้าถ้าเกิดมันเป็นกลางมันก็ต้องเช็คก่อนอยู่แล้วถูกไหมพี่ว่ามันใช้หมดไปจริงไหมเขาก็เลยนั่งเช็คให้ว่าหมดไปเท่าไหร่เขาก็จะคืนของแต่ทีเนี้ย Diamond Head มันรอไม่ได้เมื่อวานก็เลยมีประเด็นกันกับนายกโหยกใหญ่เลยพี่
อืมอีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่ามันโดนเปิดไงโดนบีบมาสองทางอะเนาะใช่ไหมล่ะ
ยกยกยกใหญ่เลยยกใหญ่เลยแบบยกใหญ่เลยแต่ว่าผมขอไม่พูดเรื่องความรู้สึกของคนในแก๊งนะเอาเป็นว่าตอนเนี้ย คือที่นั่นผมไม่เหลืออะไรเลยนี้ดีกว่า อ่ะคำเดียวเลย จากเป็นเสี่ยงๆหลายๆคนก็ออกแก๊งไปหมดอะไรอย่างนี้ คนหลักๆก็ออกแก๊งอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็คือออกไปหลายคนเลย
น่าจะน่าจะเกินครึ่งพี่ให้ผมเดาอ่ะเพราะตอนนี้พวกพี่หวังอะไรหัวเรือมันก็ออกไปหลายคนแล้ว อืมผมก็ไม่รู้ไม่อยากพูดว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าหมายความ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 หมายที่ผมอยากจะพูดคือตอนเนี้ย ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าผมอะควบควบสองอย่างก็คือผมพี่น่าจะรู้เนาะว่าผมทำเมือง
อ่ะเข้าใจมันทำหลายอย่างไงหน้าหลังอะไรเงี้ย
ผมมาทำ อ่ะ ผมทำเมืองแล้วแล้วก็ด้านหน้าผมก็ไม่มีเวลาแบบให้น้องๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาแบบมาดูแลน้องๆไม่มีเวลามาคุมแก๊งไม่มีเวลามานั่ง feedback กับน้องๆ ไม่ได้มาคุยอะไรกับพวกมันเลยไม่ได้มาเล่าอะไรพวกมันฟังเลยพี่ในฐานะหัวหน้าแก๊งผมผมแม่ง ทำอะไรไม่ได้เลยผมปล่อยน้องๆ run กันเองอะ จนมันเป็นอย่างเงี้ยจนมันเละไปหมดแบบที่อย่างที่ผมบอกพี่อะ
อืม
อืม ไหนๆผมก็เลยตัดสินใจคิดว่าผมถ้าเกิดว่าในเมื่อผมผมผมทำอะไรไม่ค่อยได้หรืออะไรเงี้ยผมผมเป็นได้แค่เนี้ย ผมก็เลยคิดว่าผมอ่ะจะจะวางมือละ อืม ผมจะวางมือ
ก็วางมือจากแก๊งที่นู่นเหรอหรือไง
ผมจะวางมือจากแก๊ง จากการเล่นบทบาทของของผมทุกอย่างเลยผมจะวางมือ แล้วผมก็จะไปทำประเทศให้มันดีละ คือไปตั้งใจทำเมืองละอะไรอย่างนี้ผมก็คือน่าจะวางมือแล้วล่ะพี่
อืมแล้วบอลจะทำยังไงต่อ
หรือหรือตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเออผมผมจะทำยังไงดีอะไรเพราะเพราะตอนเนี้ย มันมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ อืม ไม่ถ้าเกิดว่าผมผมไม่เลือกเส้นทางการวางมือถ้าผมยังถ้าในตัวผมนะจบศึก แอล
อืม
เค อ่ะ จะเป็นการตัดสินทุกอย่างเลยถ้าเกิดผมยังมีไฟอยู่ในในในลึกๆข้างในผมอ่ะผมก็จะทำต่อก็คือทำใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าผมหมดไฟผมก็จะถอนตัว เพราะผมผมมันโอ้โหมันเหมือนพวกชราอะพี่แก่แล้วอ่ะมันอยู่มาห้าปีแล้วอะพี่
คือเหมือนแต่จริงๆพี่จะบอกให้ถ้ามันไม่เหลือใครมันก็ยังเหลือพวกพี่ถ้าจะให้มีแบบอยากให้ไปช่วยหรืออะไรพวกพี่พร้อมไปช่วยได้อยู่แล้วเสมอสุดท้ายมันก็คือเนี่ย
ก็นี่แหละพี่ ผม ส
เหมือนกันในบนเฮดนะน้อง
สิ่งสิ่งที่ผมมาหาพี่อ่ะ คือไหนๆมันก็จะผมไม่รู้ว่า story นี้จะเป็น story อัลบั้มสุดท้ายหรือเปล่าอะ ผมก็เลยอยากเนี่ยมาชวนพี่อยากอยากให้เนี่ยผมจะชวนตั้มชวนบอสแบบ คนที่เคยเล่นด้วยกันน่ะผมจะเอาน้องๆผมกลับมาให้หมดอ่ะแล้วชน แอล เค เลย ส่วนของอ่ะมันตีไม่ยากพี่ก็น่าจะรู้อยู่พี่ก็น่าจะไปตีอยู่ของผมมีให้ตี
อืม
อืม แล้วเรา
มันมันได้ได้ได้อยู่แล้วแหละ
เราเราจะไปชนด้วยกันได้ไหมไม่พี่พี่แค่แค่เนี้ยแค่ผมอยากมาชวนพี่ว่า พี่ไปช่วยผมได้ไหมศึกเนี้ยแค่ครั้งสุดท้ายของผมแล้วอะในชื่อไดมอนด์เฮดอะ
ได้น้อง ได้อยู่แล้ว ได้เดี๋ยวพี่ชวนน้องๆไปด้วยเลยอยากได้ใครอยากได้อะไร พี่ชวนได้หมดมันไปหมดอะพวกไอ้บอสไอ้โฟนก็อยู่ใช่ไหมล่ะไอโฟนก็อยู่ยุคแรกๆนี่
ใช่พี่
ไอ้ภูมิ
ไอโฟนไอเมฆไอเมฆอะไรพวกเนี้ย
ไอ้เมฆก็อยู่อยู่หมดอะ มันได้อยู่แล้วมันไปกันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าอยากใครได้เพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่แบบได้หมดอะน้องมันพร้อมไปช่วยหมดทุกคนอะ
เนี่ยแหละพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปจัดการสล็อตแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกพี่แต่วันนี้ผมกลัวไม่ทันเพราะพี่มีซ้อมผมเลยรีบมาหาพี่ก่อน
เออใช่วันนี้พี่มีฟ้องกับดูไว้น่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่
อืม
ถ้างั้นพี่ช่วยผมได้ไหมพี่ เนี้ย
ได้บอลอยากได้กี่คนอ่ะบอลอยากได้ได้แบบเอาแบบ
ครั้งสุดท้ายอะ
ตั้มวันไหนอ่ะเออบอลบอลอยากได้วันไหนคือจะตีวันไหนดีวะ
น่าอีกสองวันพี่เรามีเวลาแค่สองวันอะ
วันที่ห้าเนี่ยเหรอ
ใช่พี่ว่างว่างหรือเปล่าจริงๆมันเลื่อนได้นะถ้าเกิดว่าไม่ว่าง
อ๋อวันที่ห้าคือวันที่ห้าหรือวันที่หกพี่ไม่ก็คือตียาวเลยใช่ไหม
ใช่พี่ยาวเลย
เอาจริงเมื่อวาน
มันไม่จบอยู่แล้วมันไม่จบง่ายอยู่แล้วพี่
เมื่อวานอ่ะ
ถ้าพี่ไม่ว่างพี่ก็ทำธุระ
เมื่อเมื่อวานอ่ะมีไอ้นี่มามีอาเล็กอ่ะมาหาพี่ก็คือก็จะมาเล่นที่นี่เหมือนกันแต่อาเล็กบอกวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยแต่ยังไม่ firm เหมือนกันแต่ชัวร์ๆก็คือเห็นอาเล็กบอกวันที่ห้าที่หกไม่รู้ว่าวันไหนอ่ะ
ผมว่าน่าจะ น่าจะได้เลื่อนหรือเปล่าเพราะว่าผมกำลังจะไปร้านไปชวนพวกบิ๊กโจ๊ก เหมือนกันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็ได้อันนั้นก็เคลียร์เคลียร์นี้ให้มันอันนี้ก่อนก็ได้
ว่าจะไปชวนน้องๆผมมาเหมือนกันนะตรงนั้นนะ
ก็ก็ดีเหมือนกันนั้นก็เคลียร์ story ของบอลก่อนก็ได้อันนั้นก็เลื่อนได้อยู่แล้วล่ะไม่น่ามีปัญหา
ได้พี่
เออ
ขอแค่ครั้งเดียวพี่แค่นั้นเองอะผมอยากสนุกอีกครั้งหนึ่งอะผม ไม่ได้เล่น story แล้วรู้สึกสนุกมานานแล้วมันดราม่าอยู่ตลอดพี่ก็น่าจะรู้สึกเหมือนเดียวกันกับผมไปแหละ feel แบบแต่ก่อน
พี่เกต
อืม
เองฮิโร
มัน
ฮิโรชิเข้าห้องในแล้ว
ชิเข้าวงในละ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตาอ่ะบอลแล้วถ้าสมมติพวกเกินเอาคนเก่าๆไปหรืออะไรไปอ่ะ
มันเอาไปแล้ว
พี่พี่ถามหน่อยว่าถ้าไปสุดท้ายอ่ะเหมือนกับ แอล เค เขามีปืนก็เยอะนี่แล้วเราจะดันปืนได้เหรอ สู้กับเขาได้หรือเราสู้แบบเราแบบใช้ปืนเท่าที่ที่มีอ่ะ
น่าจะเท่าที่มีพี่
อืมถ้าเท่าที่มีเราอยากสู้เท่าเท่าที่เราไหวก็ก็ได้แต่ถ้าบอลอยากชนะพี่ว่ามัน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
เรื่องปืนก็สำคัญ อืม
เพราะว่า Diamond Head อะไม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ชนะพี่เราแค่สู้เท่าที่เราแบบ สู้เพราะตอน ตอนตอนตอนที่เกิด Diamond Head ขึ้นมาพวกผมก็ไม่ใช่แก๊งที่ใหญ่โตหรือเป็นแชมป์อีสปอร์ตอะไรนะพี่ผมก็แค่ขี้แพ้ไก่ตั้มสองคนนะ ก็เลยมีแก๊งเราขึ้นมา
อืม
ตอนเราอยู่แรกๆที่นี่แรกๆเราก็ยังโดน เอฟ ดี ตอนเราไปอยู่วัดเราก็ยังไปโดนด้วยกันเลยพี่
อืมนั่นแหละ
เราไม่ใช่แก๊งที่ชนะเว้ยแต่ผมแบบ แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอะตอนเราแก่เราอาจจะได้นั่ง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 คุยกันก็ได้ว่าเออ
ได้ยังไงก็นะ นั่นก็นั่นก็เอา feel แบบไปนี่ไปเลยทุกคนก็กลับไปเล่นเหมือนเดิม
เราเราเล่นเกม เคยเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมแค่อยากได้ความรู้สึกนี้เฉย เพราะ FiveM มันก็
ได้
นั่นแหละไม่ได้ตลอดไปอะพี่พี่ก็น่าจะรู้มันก็เป็นยุคอะ แค่ยุคนี้เราได้เล่นด้วยกัน
โอเค ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่
ได้พี่ขอบขอบคุณมากนะพี่เกตขอบคุณพี่เกต
ได้ได้ครับบอลยินดีครับน้องได้ได้เอาไว้เจอกันที่นู่นนะ
ได้พี่ ได้พี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอกันพี่ผมขอไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยมากกว่านี้เดี๋ยวผมมีอะไรผมทักไปนะพี่ได้พี่
โอเค ได้ครับ โอเคครับครับครับ
โอเค สู้เท่าที่มี สู้เท่าที่มี มันอาจจะเป็นรองเรื่องของแต่ก็มันทำอะไรได้ที่ไหนอะมัน มันก็ต้องตามยถากรรมอะน้องมันก็สู้เท่าที่มีอะ สู้เท่าที่สู้ไหวอะ ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะ แล้วได้ไหมตั้ม กูคงไม่ต้องไปชวนมึงถึงที่เนาะ แต่กูแค่ถามมึงคำเดียวว่าได้ไม่ได้แค่นั้นเอง ตั้ม แค่แค่นิดแค่แค่แค่มึง ตอบกูอะได้ไม่ได้อะกูไม่เป็นไรก็ช่างแม่งอะ กับมึงอะกูได้เสมอ ได้เพื่อนกูจะรอนะเว้ยเฮีย เรามาเละไปด้วยกันดีกว่าไอสัตว์กูจะลาวงการแล้วของจริงเลย กูรู้สึกว่ากูแบบถ้าถ้าเกิดกูกูทำสองอย่างอะกูไม่ไหว กูกูกูไม่มีเวลาให้แก๊งแล้วก็แก๊งเขาก็แบบ แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลามีเรื่องมีอะไรกูก็ไม่ได้ไปคุยกับแก๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะรู้สึกแบบ ไม่อย่างนั้นก็ได้อะแบบรู้สึกแบบ ไม่ได้มีใครบอกไม่ได้มีใครบอกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็เละแบบนี้กูเลยพอละ อืม เดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวกูจะรีบไปเคลียร์สล็อตนี่แหละ ตอนนี้กูแม่งแบบตายไปครึ่งนึงแล้ว อืม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจทั้งทั้งค่ายดำ TikTok แล้วก็ไอ ค่ายม่วงด้วยนะครับขอบคุณมากจริงแม่งกำลังใจเยอะมาก หัวใจกดรัวมาก